สวัสดีวันก่อนเปิดเทอมนะคะ คุณแม่ก็เตรียมของจัดไว้นะคะ ให้เป็นชั้นไว้ใช้หยิบจับก็สะดวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเอลซ่านะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นรองเท้าของลูกน้อยนะคะ เป็นเจ้าหญิงโฟรเซนแล้วก็ทิงเกอร์เบลของพี่อันนะคะพี่อันให้น้องกล้วย อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบเอลซ่าเหมือนกัน แล้วก็เป็นถุงเท้าช็อกกี้นะคะ ก็จะมีเม็ดดอทกันลื่นเนี่ยกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นดินสอนะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดก็อยู่ในกล่องนี้นะคะ ของน้องกล้วยก็จะเน้นเป็นเจ้าหญิงโฟรเซนนะคะ แล้วก็จะมีแป้งเด็กนะคะ แป้งเด็กอันนี้หอมๆ แล้วก็มีทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้ง น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็เป็นคุโรมิผ้าอนามัยของแม่ อันนี้สีน่ารักมาก นี่นะคะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้เลย ลูกสาวเปิดประตูเข้ามานะคะ ถึงกับว้าวกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าแม่จัดชั้นวางให้นางนะคะ ดูสิปลื้มปริ่มโค้งคำนับไปแล้วนะคะ ลูกสาวของฉัน ดูสิคุโรมินี่คืออะไร ผ้าอนามัยไงลูก ไว้ใช้ตอนสาวๆนะคะ ลูกน้อย แล้วลูกสาวของฉันนะคะ ก็เหลือบตาไปมอง เห็นเอลซ่าเจ้าหญิงโฟรเซนนะคะ ที่รองเท้าของเธอ แล้วก็หยิบรองเท้ามาทั้งสองคู่เลยสลับข้างกัน แล้วก็มาเรียงกันนะคะ คือแม่จัดแล้วก็นางรื้อ สนุกดีค่ะ เลี้ยงลูกเนี่ยวันๆจัดของอยู่นั่นทั้งวันทั้งวี่นะคะ เวลาใครเข้ามาในบ้านฉันไม่ต้องตกกระใจนะคะ ที่บ้านมันรกดึงดังนะคะ คือแบบจัดไปเล่นไปนะคะ คุณแม่จะเป็นประสาทนะคะ คุณลูกค่ะ